นี่คือสนามหลวงนี่วัดพระแก้ว ประตูวัดพระแก้วครับวัดพระแก้ว ออนแสงหน่อย นี่เที่ยวสนามหลวงครับพี่น้อง โน่นพระราม8พระราม9อยู่โน่น โน่นพระราม8โอ้โห สนามหลวง วังครับวัง วังครับวัง เจดีย์ทอง วัดพระแก้ว เดินเล่นครับโดยรวม แค่นี้นะครับผม นี่คือวัดพระแก้วพี่น้องมาเที่ยววัดพระแก้วกัน